เจอกับผมอีกครั้งในรายการ M Street Channel เจอกับผมเหมือนเดิมครับสไตล์นุบๆโอ้ผู้หญิงคนนี้เขามีดาบด้วยไม่ใช่ดาบเพราะเขาเลือกอะไรเนี่ย้าท่าเหรอช่างมันแต่ดูเหมือนเอสจีคนนั้นน่าจะเอาเรื่องกัดโอ้โหดูจะกาลีบาวแล้วช่างอันตรายอะไรเช่นนี้ โอ้โหนั่นไงผมว่าแล้วครับไริจนไม่ธรรมดางานเข้าแล้วล่ะตาอนนี้ไปชุดเลยเหรอแย่แล้วเย่แล้วไม่เป็นไรครับเรายังได้คืนอ่ะสองไปก่อนครับ ต uhm าน,นี้เห็นจะหนักเหมือนกันเอ้าเขาบักเหรอเราได้บ้าครับเข้าไปข้างในครับเราจะส่งให้แกเขาทำแต้มดันทำเอง นี่ยแล้วครับจังหวะนี้เอาเพื่อนทักมาเดี๋ยวแต่ว่ากันเอ้ยยตรายแล้วครับเฮ้ยส่งบาสครับส่งบาส สวยจังหวะนี้ชุดเลยไม่ใช่แล้วสองไม่ทันนะครับ โอ้ข้อพลาดครับเฮ้ยได้ครับจังหวะนี้อ้าวเล่นเงินมันแล้วอย่างนี้ต้องโอ้โหแย่แล้ว สิบสองแต้มเลย,ยงดีงไงดียังไ <c oughs> ถ้าการลุ้นี้ได้ก็น่นาจะตามทันครับหือชุดเลยเหรอสวยออ สวยครับถ้าเขาชุนไม่ลงครับเราโอกาสเราได้มีเยอะอยู่เรียบร้อยครับเก็บสองครับประโูเย่แล้ว เอาใหม่ครับสามแต้มครับทันนะทำไมเกมมันรู้สึกตึงๆอย่างงี้โอ้โห oh. เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเอา SG บอกแล้ว SG เป็นตัวอันตรายเรียบร้อยครับ เหลนาทีเราจะชน,นะไหม <c oughs> มันไม่เละอะไรมันไม่เละเอ้าเกิดอะไรขึ้น,สนเสร็จเราละจังหวะนี้สวิงเอาดีๆนะครับ ถ้าบอกลงนี้ได้เรานำนำันดีสวยไม่น่าลงโอ้โหยีบเบ็ดเลย <c oughs> เอาใหมครับผมโอ้โอ ไอจีเขาเก่งจริงอ๋อโดนสติวิ่งแย่แล้วกลางวันนี้สู้ๆครับอ่าสวิงชูดได้ไม่ชูแอ่ะ ไม่ทันแล้วครับผมถ้าเขาถ่วงหรือว่าลงลูกนี้โอ้โห <laughs> ปิดเกมสูงไม่ได้จริงๆ